เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับการเตรียมการ8อย่างของมันก็เหมือนกับเตรียมรถไว้ให้พร้อมรอแค่พลขับก็คือสสที่เข้าไปในสภาเมื่อสสเข้าไปในสภาเป็นมุสลิมจำนวนมากก็มีอำนาจการต่อรองการตั้งรัฐบาล มันมีอำนาจครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคที่1เป็นพรรคอันดับ3ดูตัวอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ครับ จะเลือกจะมาอยู่ฝ่ายเพื่อไทยเพื่อไทยก็ได้ตั้งรัฐบาลเลือกไปอยู่ฝ่ายพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็ตั้งรัฐบาลต่อไปพรรคมุสลิมก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันไม่จำเป็นต้องมีสสเป็นร้อยคนหรอกครับแค่รวมกันสัก50คน มันก็ได้เปรียบแล้วมีอำนาจต่อรองแล้ว นี่คือแผนของมันที่จะยึดรัฐสภาแล้วนักเลือกตั้งทุกคนเลือกตั้งไปนี่หมดเนื้อหมดตัวครับใช้เงิน20 30 50 ล้านถ้ามีใครบางคนไปเสนอว่ามึงอยู่กับกูไหมกูให้100 ล้าน เงินฮาลาลปีละ300,000 ล้านมันมาซื้อสสซื้อพรรคการเมืองพรรคละ1,000 ล้านเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่า จะรอดไหม จะมีพรรคไหนที่ ใจแข็ง นี่แหละครับนี่คือมหันตภัยที่กำลังจะยึดรัฐสภาก็คือโจรแขก ทำไมมันต้องยึดล่ะครับ ก็เพราะว่ามันหมดเวลาแล้วไงครับไอ้จอมกบฏเปรมก็ตาย คนไทยก็ตื่นขึ้นเยอะ ไอ้ซาอุก็เร่งไอ้มาเลก็เร่งเวลาบีบมันมากมันจำเป็นต้องยึดในการเลือกตั้งครั้งต่อไป มันจำเป็นครับเป็นไฟบังคับครับมันจำเป็นจะต้องเผด็จศึกกันในการเลือกตั้งครั้งนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น เราถึงต้องเร่งที่จะพูดกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องตื่นตัวและก็รู้เท่าทัน นะครับรัฐธรรมนูญเปิดช่องโหว่ไม่ได้บัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมันถึงมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ให้เป็นสยามดารุสลามโดยไม่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและอาศัยกลไกของรัฐสภา